ก็โอเคครับผมทุกคนครับก็สวัสดีครับอยู่กับผม Cok CH Channel นี่ผมก็ขอโทษผมที่หายไปเกือบสองเกือบสามสัปดาห์นะก็ขอโทษจริงๆผมก็กลับมาแล้วผมก็ อยากก็อย่างอื่นเลยก็สุขสันต์วันปีใหม่ทุกคนด้วยผมก็สุขสันต์ปีใหม่มันปีสองศูนย์สองห้าด้วยผมก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ผมแล้วก็กดไลค์กดติดตามผมขอให้ทุกคนสมหวังกับสิ่งที่คาดคิดหรือว่า สิ่งที่คาดคิดแบบว่าแบบความรักการงานเรื่องนี้ก็ก็ถ้ากดไลค์กดติดกดติดตามกดไลค์ผมก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะผมทุกอย่างนะแล้วอ่าแล้วก็ วันนี้ที่ผมมาทำคลิปเพราะว่า เกม douluo daluสัประยุทธ์วิญญาจารย์ สาม ดี ของเราผมก็มีการอัปเดตตัวละครใหม่ที่ชื่อว่า Cok เซียวเซียวมาแล้วเลยของคนโอเคก็ อันนี้ก็ผมสุ่มมาแล้วนะก็ได้ได้มาตอนที่สองร้อยห้าสิบหรือสองร้อยหกสิบผมจำไม่ได้นะผมตอนนั้นผมตื่นมาตีสี่ ผมตื่นมารอตีสี่ตีสี่ครึ่งเออผมนอนตอนเที่ยงคืนนิดๆเที่ยงคืนขึ้นมานั้นอ่าแล้วก็ตื่นมาตีสี่ครึ่งเพื่อรอน้องเซียวเซียวของเราเข้าเกมนะผมก็คือ แล้วก็อ่ะก็คือมีคลิปให้ดูแน่นอนมีคลิปแน่มีคลิปแน่นอนนะผมสุ่มได้กี่ตัวไม่รู้จำไม่ได้นะและก็จะเป็นวินาทีที่ผมขึ้น top หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะผมก็คือ นี่ก็ขึ้น top หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์แต่ตอนนี้ตกอยู่ top เจ็ดแล้วอ่ะเออขอสุ่มแล้วอ่ะ <laughs> ผมคือมันเป็นวินาทีที่ผมขึ้น top หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์และ top สามของเขตนะโอเคนะเดี๋ยว <coughs> ขอไปครับผม <coughs> ก็น้องเซียวเซียวนี้ผมไม่ไม่ผมก็ไม่ได้รู้นะก็แบบเล่นเฉยๆครับขำผมก็ มีแค่นี้นะตัวละครก็มีแค่นี้แหละเออน้องเซียวเซียวแล้วเป็นสายควบคุมนะหรือว่าเป็นส่วนของ เอส เอส อาร์ บวกนั่นเองนะผมโอเคนะ วันนี้ผมไม่รู้เรื่องไอ้ถังซานเนี่ยผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเรื่องเกมนี้เท่าไหร่นะโอเคก็อาจจะรู้คร่าวๆนิดๆหน่อยนะก็ขอโทษด้วยแล้วกันเนาะ <coughs> มาผมก็เอาค้าง อ่าผมมีกระดูกเฉพาะตัวของน้องนะสองชิ้นนะผมก็คือส่วนหัวกับส่วนขานะ นี่ โอเคนะส่วนหัวส่วนขาขานี่ ไม่ขึ้นนี่โอเค แล้วก็ตู้แล้วก็ผมเปิดจิตน้องไปแล้วนะน่าจะไอ้ขุมพลังเนี่ยน่าจะสี่ผมเปิดแค่สี่นะ โอเคแล้วก็ตู้มาดูของรางวัลในตู้เลยผมโอเค <coughs> อ่ะ ผมตื่นมาตีสี่ผมตื่นมาตีสี่เพื่อคลิปนี้นะเพื่อทำนี่นะอ่าผมตอนนั้นผมมีอยู่สี่ร้อยกว่าใบมั้งผมสุ่มไปอะไรกันนี้ ผมสุ่มทั้งตัวละครทั้งตู้ วงแหวนของของน้องเขานะครับผมสุ่มมาด้วยนะก็สุ่มไปหมดสามร้อยยี่สิบใบผมโอเคได้ ถือว่าคุ้มนะผมผมผมว่าคุ้มนะได้ทั้งตัวได้ทั้งตัวละครได้ทั้งวงแหวนกับกระดูกเฉพาะน้องมาเนาะ ก็ก็อย่างนั้นคือออกกว่านะมาของอัพดาวผมอาจน่าจะอัพแค่สี่นะผมน่าจะไม่ไปต่อนะผมก็ รอถังซาน รอถังซาน อาชูล่าตอนสามปีเดือนเมษาหรือไม่ก็อาจจะสุ่มตัวอื่นก่อนนะผมเช่นแบบออสการ์มาก็จะสุ่มอย่างนี้นะหรือว่าหลงหลง rerun ก็อาจจะสุ่มเก็บไว้ก่อนนะผมก็ มาผมสี่ดาวเราได้ส่วนของ บัตรสุ่มหกวันแล้วก็บัตรลดราคา skin แล้วก็น่าจะเหมือนเดิมนะ อ่า อันนี้ก็นี่บัตรเก้าใบ อันนี้เป็นที่อัพความสัมพันธ์ของน้อง อ่า แล้วก็ นี่ห้าอันนี้หนึ่งดาวแดงนะหกดาวแล้วหกดาว ได้บัตรสิบห้าใบผม แล้วก็อันนี้จะได้เป็นส่วนของบัตรบัตรสามสิบใบกับ อะไรเนี่ยขุมพลังของมาน้ำเนาะโอเค อันนี้แปดดาว อันนี้ได้บัตรแล้วก็ลดราคา อ่าบัตรสามสิบใบเก้าดาวผมเก้าดาว ก็เหมือนกัน เอ้ยนี่เก้าดาวกูนี่เก้าดาวได้บัตรแล้วก็ขุมพลังของมาน้ำเนาะอันนี้ชุด อันนี้ก็เป็นส่วนของ skin น้องนะ นี่ skin น้องถือว่าสวยนะ ผมมองว่าผมอยากได้ไหมคืออยากจะอยากได้ แต่ดูทรงแล้วน่าจะไม่น่าจะ ไม่ต่อผมไม่ไหวว่ะผมพูดตรงๆผมไม่ไหวว่ะ แต่คือแต่คืออยากได้นะแต่สวยนะ skin สวยผมบอกว่า แต่ไม่สึกไม่ไหวว่ะทุกคนเออผมไม่ไหวว่ะ เออ มา เดี๋ยวเรามาดูส่วนของน้องกันดีกว่านะ มันดูได้ใช่ปะเออนี่ ที่ผมไม่รีวิวตัวไอไอตัวของผมเองเพราะว่า skin ไม่ใช่ skin ดิ skill มันยังนิดๆหน่อยๆอยู่เลย <laughs> ไม่คือ skill ผมยังแบบไม่มีเลย skill ผมเปิดเปิดมีแค่ไหนมีแค่ห้ามีแค่วงแหวนนะฮะมีแค่เรื่องห้าสิบเองโอเคมา มาผม อันนี้อันนี้เป็น passive น้องนะถ้าจะไม่ผิดอันนี้น่าจะเปิดเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ มันจะไปแผ่ออร่า skill หนึ่งผมโจมตีปกตินะ skill หนึ่งไม่พูดสักเอาอย่างเลยทักษะที่หนึ่งน่าจะทักษะที่หนึ่งนะถ้าพูดทักษะผิดหรืออะไรผิดขออภัยนะเพราะว่าผมไม่ได้รู้เกี่ยวกับเกมนี้นะโอเคมาอันนี้เป็นสายแมงมุมนะผมโอเคก็ อ่ะโจมตีปกติปล่อยอะไรไปไม่รู้อ่ะพังมัน ตีโป้ง โอเคแล้วก็ วันนี้เสียอูล้ำอีกเลยเอาเอาล้ำเอาเอาเสียอูล้ำเอาเสียอูกูล้ำแล้ว <laughs> โอเคครับเขตแดงไปเขตแดงนะเขตแดงไปทางซ้ายเปิดเขตแดงมาเอิ่มเกมกระตุกด้วยกันมึง ทักษะ ทักษะเลยไม่รู้จำไม่ได้ขอกด skill ที่สามแล้วกันนะขอพูดว่า skill นะผมขออภัยนะ skill ที่สามก็ เป็นการปล่อย นกน่าจะปล่อยนกไปนะแล้วก็จะมีการแผ่ออร่า มันจะเหมือนแบบเขตแดนมักจะไม่ได้ผมไม่รู้นะอันนี้ส่วนของควบคุมหมู่กดไป ชึบอ่าจะเอาส่วนของทักษะวิญญาณที่สองน้องมาทุ่ม อืมแค่นั้นแหละ ก็ใส่ควบคุมครับผมไม่ได้เป็นไรมากเอามาแทนส่วนของ <coughs> เอามาแทนส่วนของปีปี้ต้งนะถ้าจะไม่ผิดโอเค มาเดี๋ยวดูอีกอีกอันนึงนะอันนี้เป็นส่วนของแมงมุมต่อไปเราเป็นส่วนของงูกันบ้างนะ <coughs> อ่าแล้วมาหน้านี้เลยเป็นไงล่ะมึง น้องเขาจะเป็นสายที่แบบ buff ก็ได้หรือว่าเป็นสาย พี วี พี ก็เก็บทักษะก็ได้นะโอเค รู้สึกน้องนี่รู้สึกน้องเขาน่าจะอยู่ได้อีกหลาย patch เลยนะเพราะว่าไม่ถึง patch ดิ น่าจะเกือบน่าจะเกือบปีอยู่เพราะว่าส่วนของเซิร์ฟจีนตอนนี้ก็เจ็ดเดือนแล้วเนาะที่เห็นเขาพูดพูดกันอยู่นะ โอเคมามาดูส่วนของสายงูบ้าง <coughs> คลิปนี้อาจจะนานนะสิบนาทีนะสายงูผมอ่ะ skill ที่หนึ่งก็ อ่ะสายงูนะผมว่าสายสายงูของน้องนี่จะมีการตัวของการเปิดเขตแดนนะ ผมมีโอกาสน่าจะใช้สายงู ผมพูดแล้วผมมีโอกาสใช้สายงูแต่ว่าตอนนี้ผมเอา top ตาม top เซิร์ฟก่อนก็คือสายแมงมุมอยู่ เฮ้ย เมื่อกี้น่าจะสายงูอันนี้น่าจะสายแมงมุมมั้งถ้าจำผิดนะผมก็งงๆอยู่เออขออภัยนะถ้าพูดผิดพูดถูกพูดผิดนะ ทีที skill หนึ่งของผมก็ตีปกติเหมือนทักษะของแมงมุมเลยแต่ว่าจะมีการระบำสามชาเอ้ย อะไรไม่รู้ <laughs> คืออะไรไม่รู้นะโอเคก็ตีไป <coughs> ลามเข้าไปอาซิอุลามไม่ลามว่ะเปิดเขตแดนอ่ะอันนี้เปิดเขตแดนทับกันได้นะผมโอเคนะเสียว ทางซ้ายกับเทศมุทรก็เปิดเขตแดนไม่ได้ skill ที่สองครับผม <coughs> สามก่อนสามก่อนสามมิติอ่ะก็คือน่าจะเป็นการเปิดเขตแดนนะน่าจะน่าจะน่าน่าจะนะผมก็ไม่รู้ แล้วก็ระดับเซียนระดับเยียวยากดไปหนึ่งทีเชื่อ ก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากผม แค่นั้นแหละ <coughs> อ่าก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะก็แค่นั้นแหละแล้วก็ตียาวๆเลยผมตียาวๆเลย เอาแล้วนะผมไม่เป็นไรโอเค <coughs> แค่นั้นแหละผมไม่มีอะไรมากนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ผมปั้นได้ถึงแค่ไหนแค่ไหนนะเพราะว่าผมก็เพิ่งกลับมาเล่นประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ได้เองนะผมพูดตรงเลยเพิ่งกลับมาเล่นตอนเดือนธันวา เออก็ดองดองยาวเลยผมโอเค <coughs> แล้วก็จะมีคลิปส่วนของว่า ผมจะสุ่มสุ่มอีกนะโอเคมาเอากดผิด ของดองดองของอยู่ดองของอยู่เพิ่งหัดดองของ <laughs> นะผมก็คือน้องส่วนของ ดันหัว ไม่ใช่ดันหัวได้ไงมันมันถึงมันถึงไม่ชื่อเชียวเชียวอ่ะรับไม่ได้อันนี้นะอ่ะโอเค อ่ะวงแหวนผมเลือกบุ ผู้ผิด <coughs> ผมเลือกวงแหวนของแหวนแสนปีน้องมานะผมไม่ได้เลือกอะไรกระดูกหกไอ้สามชิ้นอะไรไม่รู้อ่ะอันนี้เป็นวงแหวนประจำตัวป่ะจะไม่ได้วงแหวนที่เขาเลือกวงแหวนเทพเออวงแหวนเทพประธานพูดง่ายด้วยอ่ะ ผมเลือกสาย speed มาน้องเขาจะเล่นส่วนของสาย speed นะที่เห็นที่มันเขียน เอส พี นี่ไม่ไม่ต้อง เอ ส พี เนี่ย เอส พี เนี่ยไอสายพลังจิตเนี่ยไม่ต้องสงสัยนะผมไปปั้นอีกตัวนึง ผมไปปั้นน้อง อ่าน้องผีเสื้ออ่า ไปปั้นน้องผีเสื้อแล้วก็เอาของเพิ่งเพิ่งเอาของจัดมายัดเพิ่งเอาย้ายของมายัดเฉยๆนะผมก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวผมก็ต้องไปหาอีกนะเนี่ย สายเนี่ยนี่เข้าไปหาผมมีโอกาสเล่นสายแมงมุมผสม พูดง่ายอาจจะ ผมมันจะใส่แมงมุมเพราะว่าอยากให้น้องเปิดเขตแดนนะอ่าอยากมันเท่เฉยไม่ได้หรอก เออผมเล่นเท่ผมไม่ได้เล่นหรอกผมพูดตรงเลยเนี่ยอ่าอาจจะเอาเนี่ยออกแล้วก็เอาสายนี่ยัดเข้าไป เนี่ยพร้อมยัดด้วยแต่มันเป็นเอ็กแท็กเข้าไปหาอะไรกัน ก็นั่นแหละเออแค่นั้นแหละผมก็ไม่อะไรมากเนาะอืมก็แค่นั้นแหละดาวผมอยู่ที่สี่ดาวนะผมสุ่มได้น้องสองตัวเออ ครับมีแค่นั้นแหละเออแล้วก็อ่าเดี๋ยว <coughs> ทีนี้ก็เดี๋ยวไปดูคลิปสุ่มเลยก่อนนะไป อ่าเดี๋ยวขอดูคลิปสุ่มก็ขอให้ทุกคนนะผมเจขอให้ทุกคนนะ เดี๋ยวนะคิดคิดคิดอยู่พูดสดมันต้องพูดสดก็ขอให้ทุกคน มีความสุขมากๆกับปีใหม่นี้นะครับแล้วก็อยากทำอะไรทำไปเลยนะผมก็พยายามทำนะล้มเหลวหรือสำเร็จก็ลองลงมือทำนะแล้วก็ไม่วันที่สี่ก็ไม่วันที่สี่ก็ห้าอาจจะมาทำคลิป บอกว่าเออเนี่ยสองพันยี่สิบสี่ที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์อะไรกับผมบ้างนะอาจจะแบบไม่ได้เข้าอาจจะแบบคร่าวๆนะเรื่องความรักนี่ตัดทิ้งได้เลยผมจะไม่พูดถึงนะ อืมก็แค่แล้วผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะผมหรือว่ามีกิจกรรมดีๆเข้ามาอีกผมก็จะสุ่มนะผมโอเค เจอกันคลิปหน้าของคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันครับผมบายไปดูคลิปสุ่มกันเลยครับผมบาย
遥か未来へそれぞれの行き先にこの歌が届くように僕は歌うよ。いつか未来で笑い合えていたいな。愛という愛という遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えてあの日描いた君が君であるためにいつの日かページの続けがよ。遥か未来へそれぞれの行き先にこの歌が届くように僕は歌うよ。いつか未来で笑い合えていたいな。愛という愛という遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えてあの日描いた君が君であるためにいつの日かページの続けがよ。